โว้ว แม่นาง
ใจหมดเลยอ่ะ
ท่านไปไหนมาหรือ
ข้าไปทำเบอร์วิกมาแล้วก็มาที่นี่ต่อ ข้าไปทำผมมาใหม่ด้วยเจ้าอยากเห็นหรือเปล่า
อืม ย่อมได้
เป็นไง
โอ้
น่ารักหรือเปล่า
น่ารัก
เออเจ้าไปไหนมา
ข้าไป ออกตระเวนพื้นที่นะ
โอ
ส้หาย
โอ้
สหาย
ว่าไงสหาย
เจ้ารอนี่นะข้าทำลายหลักฐานก่อน
ได้เลยสหาย
แล้วเจ้ากินข้าวบ้างหรือยังอะ
ข้าไม่เคย
ทำงานเหนื่อยหรือเปล่า
ข้ากินแต่ขนมปังนะท่าน
ตอนนี้ข้าก็ยังมีแต่ขนมปัง
โอ้
อู้อู้อู้
ไม่เป็นอะไรนะ เรากินเพื่ออยู่รอด
ข้ากลัว
กลัวอะไรด้วยท่าน
ข้ากลัวเสียงปืนอ่ะ
โอ้ ท่านควรจะใส่หมวกไว้นะ หอมโอ้ชอบจริงๆเลยท่าน
มีแต่คน
อะไรด้วยท่าน
มีแต่คนล้อข้าว่าเขาแบะหรือเปล่าหรือเขากวางพิการอ่ะ ล้ออย่างนี้อ่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าข้าแบบเหมือนตัวแปลกๆอ่ะใส่เขาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ ไม่จำเป็นต้องสนใจคำพูดของใคร เจ้าจงมั่นใจในตัวเอง เข้าใจไหม
เข้าใจ
ดีแล้วล่ะ
สหายของข้า
อืม ใช่ โอ้ ใจเย็นหน่อย
อุ้ย แล้ววันนี้เจ้ามีแผนจะทำอะไรต่อนะอืม
ข้าจะไป ทำปืน
วิ เจ้าก็จะได้สานฝันอนาคตของเจ้าแล้วใช่ไหมที่เจ้าบอกเจ้าจะเป็นอะไรนะ
เอาว่าเรารีบไปดีกว่าก่อนนะเจ้านั่นจะมา
ขอให้เจ้าโชคดีนะ
เสียงอะไรน่ะ
ได้เลย ไว้พบกัน แล้วเจ้าล่ะจะไปไหนแม่นาง
ข้าน่าจะไปล้างแค้นที่ข้าสร้างไว้ก่อน
ใครทำอะไรเจ้าไว้หรือ
ไม่บอก
ไม่เป็นไรยอมได้
เพราะว่าเรารีบไปดีกว่า
ได้สหายโอ้โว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 ้ คนเรามันเป็นอะไรกันไปหมด
เจ้าเป็นอะไรเนี่ย
กลางบ้านกลางเมือง
เขาจะไปไหนน่ะ ท่านจะไปไหน
ข้าไปหาเอ้ยหาเพื่อนข้านะ
เจ้าจะวิ่งไปน่ะนะ เมื่อไหร่เจ้าจะถึง
ใช่ท่าน
เอาล่ะสหายเราอยู่ที่ไหนด้วยกัน
ที่เจ้า เราจะเก็บปืนกันรอบนี้โอเคไหม
ได้เลย
แต่ข้าไม่หวาดกลัวข้าควัก เมื่อกี้เจ้า ปากรางใช่ไหมล่ะโดนยิงกี่เม็ดน่ะ
เต็มหลังข้าเลยนะท่าน ท่านไม่หันมาแลข้าเลย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยข้าก็เอาชีวิตมันไปด้วยไง
<laughs> เอาล่ะเราไปหาสหายกันเรากันเถอะ
กี้เหมือนข้าเจอ ลูกไอ้บิลลี่มันเหมือนจะไปดูปืนอ่ะ เหมือนเป็นที่เดียวกับเราเนี่ยแหละ
โอ้ได้เลย เยี่ยมไปเลยล่ะ
เราคงจะไม่เจอใครอีกแล้วใช่ไหม เราจะไม่ยิงใส่ใครแล้วใช่ไหม
อืม ข้าว่าคำถามนี้ควรเป็นข้าถามเจ้านะ
ถ้าใครตัดหน้าข้าข้าต้องยิงทิ้ง
ทำไมหรือ
ม้าข้าเป็นไร ข้อหาไม่มีมารยาทในการ ควบคุมม้าที่จะแซงคนอื่น
กับม้าเจ้ามัน ไม่แรงเท่าตัวคนอื่นหรือเปล่า บางที
ก็นั่นแหละข้าเลยต้องยิงเพื่อตัดขามันไว้
โว้ เพราะฉะนั้นทีหลังเราควรจะยิงที่ขามันไม่ควรจะยิงคน
ยิงนัดเดียวได้นกสองตัวนะท่าน
โอ้ดูม้าสิม้าป่าน่ะ
ตอนข้าหาข้าไม่เจอ
โอ้ เอาล่ะเราถึงแล้ว
เอาล่ะเราจะมาแบบสันติ เริ่มจากไอ้หน้าประตูนี่ก่อนเลย เจ้าเกกะเจ้าเกกะ
โว้ว
เกือบโดน สวัสดีท่านหมอ
ว่าไงท่าน
ไอ้ปูปริ้นเนี่ยมันซื้อจากตรงไหนนะ ไอ้สีฟ้าเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
โอ้ฉันขาดแค่ด้ามปืนละท่าน ฉันมีสองอย่างละ
ปืนงั้น
ใช่แล้ว
ท่านเป็นช่างม้าหรือเปล่าไม่ใช่ช่างม้าช่างไม้นะท่าน
ไม่ใช่นะท่าน
ท่านทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ข้ามาขายไม้นะท่าน
โอ้
แล้วไม่ใช่ช่างไม้หรือ
ไม่ใช่ครับ
ต้องตามหาช่างไม้
มิคาเอล 1011
ข้าไม่ใช่นะท่าน
ไม่เป็นไรท่าน
1011
โอเคครับท่าน
ส่งหา ราเชนราเชนราเชนเบอร์อะไรนะราเชน1349 134
เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า ม้าค่ะ
โอ้โหโว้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 
เจ้ายืนหลังม้าน่ะ
1349
เขาเรียกมันมาสิ
ราเชน
สารเราไปกันดีกว่า
โว้ว เราต้องไปอีกที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ไปไหนนะท่าน
สหายเราไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาอยู่ที่ไหนกัน
สหายเรานัดกันไว้ ข้านัดสหายไว้น่ะ3 ทุ่มที่โรงเหล้าที่เจ้าคุยกับสาวน่ะ
อืม
ตรงนั้นน่ะ
ได้เลย
ระหว่างนี้เราไปหาอะไรทำกันดีกว่า
โอ้สว่างพอดีข้าขอไปเอาของใน
ระหว่างรอสหาย
ธนาคารก่อนได้หรือเปล่า
ธนาคารไหน
ธนาคารอามาดิโล ไม่ไกลเท่าไหร่ มึงก็คือคนขับม้า ไอ้หนู